กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ Street Fighter Duel เองก็เป็น เอ เอฟ เค ที่สนุกมากนะฮะบอกเลยว่าผมลองเล่นแล้วถ้าไม่เชื่อก็ไปดู stream ย้อนหลังได้นะฮะวิธีผ่านด่านไปถึงด่านนู้นเลยนะฮะไกลๆนะฮะก็สนุกมากนะฮะแก้กลยุทธ์นะฮะมีทุกอย่างมีหลายโหมดมาก เล่นแล้วเพลินมากนะฮะ ก็ต้องต่อ วี พี เอ็น นะฮะของอเมริกานะฮะถึงจะเข้าเล่นได้ นะครับผมแล้วก็ต่อเสร็จปุ๊บก็ไม่ต้องต่ออีกเลยนะฮะก็ก่อนจะไปดูเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะฮะแนะนำร้าน OverTopup นะเติมเกมเติมถูกเติมปลอดภัยต้อง OverTopup เท่านั้นนะ ก็เดี๋ยวจะมีเกมวันที่เก้า Summoner War Chronicle ที่ทางช่องเราก็จะเล่นด้วยเนาะ แล้วก็เติมแพ็คถูกมากก็ทักมาที่ page นะฮะจะมีแอดมินบริการนะฮะ มาดูเกมก่อนฮะ นี่ฮะระบบมีเยอะมากนะฮะเดี๋ยวให้ดู gameplay ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ gameplay นี่ผมมาถึงด่านห้าแล้วนะครับผม วันแรกผมมาถึงด่านห้าเลยนะฮะผมก็ค่อนข้างโชคดีแรกๆที่เปิดได้ตัวละครดีนะฮะแล้วผมก็เอามาลองใช้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะฮะ หลังๆก็เริ่มเกลือแล้วครับแม่งไม่ได้ตัวซ้ำเลยนะเกมต้องใช้ตัวซ้ำนะฮะ สองตัวนี้ดีมากครับเนี่ยสามตัวเนี่ยเนี่ยสามตัวนี้ดีมากอันนี้ผมก็ยืนเป็นแท้ง แล้วก็อันบนคือถ้าตรงนี้ตายมันจะลงมานี่ลงมานี่มาแทนเนาะ ประมาณนี้ เล่นไปเรื่อยๆจะมีระบบการ์ดด้วยนะมาช่วยเรานะ มีคูณสี่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูคูณสองก่อน เนี่ยมันเป็น idle เอ เอฟ เค นะครับผม แจกเยอะมากผมเปิดเป็นร้อยใบเลยนะครับผม อพอเปิดร้อยใบจะมีการันตีจะเป็นใบให้เลือกว่า เราจะเอาธาตุไหนแล้วก็กดเอานะฮะ ไม่มีแสงมืดนะไปเลือก ร้อยหนึ่งตอนแรกผมนึกว่าการันตีไม่ใช่นะมันเป็น ใบให้เลือกครับในกระเป๋า จะเลือกธาตุไหนนะครับ เกมงานนี้อยู่ที่การวางกลยุทธ์ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ combo ตรงนี้เกี่ยวด้วยนะเวลาแปล skill ก็ดูเอาว่ามันอยู่ตัวไหน combo เออตัวไหนก่อนตัวไหนก่อนจะมี combo พิเศษนะฮะก็เลือกเอาใครออกก่อนเนี่ยสามตัวนี้ ถ้าอันนี้ก็ ผมก็เลือกนี้ก่อน นะฮะ เพราะว่า ตัวเนี้ยผมเก็บไปเป็นตัว คือพวกนี้ตายเสร็จปุ๊บไอตัวเนี้ยออกมาปุ๊บจะเตะพอดีเลย เราจะไม่ตายก่อนเนี่ยลงมาเราจะบุ๊บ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 แล้วระบบการ์ดอยู่ตรงนี้เลือกการ์ดใส่ ตอนนี้มีอยู่การ์ดเดียว สังเกตนะฮะ ภาพนี้สวยมีหลายตัวละครมากนะฮะแสงมืดตัวนี้มีอยู่สี่ตัวนะฮะ เนี่ยถ้าแท้งตายปุ๊บ เห็นไหม ปุ๊บ ผมก็ลงมา เออ มี buff ท่าด้วยนะ ตอนนี้ buff ท่าผม สี่สองนะเห็นไหม ยี่สิบ เอ ที เค ยี่สิบห้า ถ้าสี่คนธรรมดาก็จะยี่สิบ อันนี้บวกยี่สิบห้าครับ ลงตัวพอดีอ่ะผม buff ผมเนี่ย เห็นไหมก็จะผ่านได้ง่ายๆครับ นี่ อันนี้มันลิงก์ลิงก์แต่ว่าอันเนี้ยถ้าตายปุ๊บอันนี้จะเปลี่ยนมาก่อนนะ เนี่ยภาพสวย เดี๋ยวไอ อ่า อ่าเดี๋ยว tier list ผมจะแจกไว้นะใต้ description ด้วย ลิงก์ tier list เอาไปใช้กันนะ นี่ไอตัวเนี้ยไอตัว เอ่อใส่หน้ากากนี่ตัวนี้เห็นไหม ใส่หน้ากากตัวที่สามนี่ ล้วงหลังดีมากครับผมใช้ผ่านหอคอยแบบสบายมาก เห็นไหม ผมผ่านเพราะมันเลยนะเอามาเออเอามาผ่านด่านนะ นี่ครับผมให้ดูนี่นี่ตัวนี้นะเห็นไหมตัวที่สองหลังตัวเสื้อแดงตัวแรก ตัวเนี้ยใครไม่มีตัวล้วงหลังได้มาต้องใช้นะฮะ แม่งโคตรเก่งไอ้สามตัวเนี้ยเก่งหมดเลย ส่วนแท้งจะใช้ตัวไหนก็ได้ขอเป็นท่าเดียวกัน เวลามันล้วงอะคอยดูนะ คอยดูมันล้วงชนหลีหรือไม่ล้วงตัวหลังคอยดูนะ เห็นไหมล้วงถึงนู่นเลยอะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ท่าไม่ตายของมันเอาคอยดู นี่ นี่โหดจัด แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ นี่ถ้าไม่ตายแม่งแยกล่าง บางทีมันจะมีตัวละครแฝงออกมา เออนี่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็มีหอคอยนะหอคอย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ตะกี้ ใช้ท่าไม่ตายผิด เดี๋ยวให้มันล้วงหลัง แล้วก็เราใช้ท่าไม่ตายอันนี้ดีกว่าโจมตีหมู่ ก็ผมบอกเลยเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากนะ น่าเล่นมาก สนุกเพลินนะคิดถึงยุคเก่าเลย ก็ไปดูใน stream ได้ครับ stream part หนึ่งผม ยาวๆวิธีการเล่น ดูย้อนหลังได้ เนี่ยผ่านอย่างเงี้ยผ่านเนี่ย แค่นี้ครับผม ง่ายๆ นี่แล้วก็มีหอคอยนะฮะ หอคอยตัวนี้ผมก็แค่ไต่นิดหน่อยมีหอคอย มีนี่ฮะหอคอยแล้วก็มีด่านอันนี้ เรียกว่าส่งของเนาะ แล้วก็มีหมวดอยู่หมวดนึง เอ่อเหมือนหมวดของเอ่อเอเวอร์โซนะฮะเก็บของแล้วก็หมวดเรือ เยอะแยะไปหมดนะฮะยังไม่เปื่อยเยอะนะฮะ นี่หอคอยนะฮะ ผมไต่มาถึงเลเวลหอคอยชั้นที่สี่สิบเอ็ดแล้ว ผมก็ใช้ทีมนี้แหละครับผม ใช้ทีมนี้ ให้ตัวนี้ไปล้วงหลัง ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆทุกอย่างระบบระเบียบ เกมเนาะ กาชงกาชาก็ไม่เกลือนะออกเรื่อยเลย แล้วก็ระบบต่างๆค่อนข้างจะ มาแบบครบครันมี reset ตัวละครด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูว่า reset เหมือนไม่จำกัดด้วยนะผมรีแบบโคตรเยอะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า มัน reset จำกัดหรือเปล่าแต่ผมแม่งรีกระจุยอะ โอเค แล้วตัวสีฟ้าสามารถทำเป็นตัวทองได้เลยนะ ดู damage นะฮะ โอเคแล้วก็ มาดูระบบนะฮะตัวละครกัน เนี่ยก็ตัวเราก็ <coughs> จะมีนะฮะถ้า awake ตรงนี้นะฮะจะมีไปดูได้ว่า awake auto หรือเปล่าเนี่ยดูได้นะ ก็ awake ได้ครับผม จะ awake อะไรขึ้นอะไรก็ดูเผ่าดีๆครับผม อ่าแล้วก็มี reset ตัวละครตรงนี้แล้วก็มี dismiss อ่าตัวเขียวที่เราไม่ใช้ ไว้แลก ของในร้านค้าได้ ดูดิผมได้เยอะขนาดไหน ผมเปิดโคตรเยอะผมบอกให้นะ เพราะสีเขียวไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อ่าแล้วก็ เวลา รับของนะฮะ แกลเลอรี่อย่าลืมนะฮะ ได้แกลเลอรี่มาก็อย่าลืมรับด้วย ประมาณนี้ฮะ เยอะแยะไปหมดอ่ะนี่ฮะรับมันแจกเรื่อยๆเพียบเลย แล้วก็ระบบกาชาก็ ค่อนข้างจะอ่า นี่ฮะ ค่อนข้างที่จะ เนี่ยผมเปิดไปร้อยสิบใบเห็นไหม เปิดกันนำนะฮะ ไม่ได้ยากนะฮะแล้วก็อีเวนต์ อีเวนต์ตรงนี้ถ้าเล่นถึงด่านสามขีดสองแล้วสามารถใส่โค้ดเพื่อนตรงนี้ได้นะเนี่ยจะได้ของตรงนี้นะ นะ ซ้ายคือใส่ขวาคือ Copy ไปให้คนอื่นเขาใส่นะเป็นโค้ด ไปว่าไปให้เพื่อนใส่ได้นะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมแจกเหมือนกัน หมุนอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะรอ reset หลายๆอย่างมอก็เป็นการเติมตังค์เนาะ แล้วก็อีกหลายอย่างครับระบบค่อนข้างดี mission ทำตาม quest mission นะจะได้เพชรเยอะมาก อีกเยอะแยะมากมายในกระเป๋าก็มีของดองดองไว้แล้วค่อยเปิดก็ได้อันไหนที่เปิดได้ก็เปิดเนาะ ประมาณนี้นะ item ต่างๆประมาณนั้นนะ ก็ gameplay ถือว่าสุดยอดมากกิลก็มีตีระบบกิลตีบอสนะฮะ ของผมก็ รับน้องๆหลายคนแล้ว นะก็ยังว่างอยู่นะเจ็ดที่แล้วก็ ตีบอสกงบอสกิลนะสนุกมากนะอันนี้ ผมตีไปแล้วแหละ ก็สนุกดีครับ มีทุกอย่างให้เล่นให้เลือก ก็มาลองเล่นดูได้นะก็ ผมว่าเล่นได้ทุกเพศทุกวัยอ่ะนะ มันไปได้เรื่อยๆนะวันแรกวันนี้ผมยังมาได้นะ ถ้าโชคดีหน่อยเปิดกระชาได้ดีหน่อยก็ มีตัวละครครบๆก็ไปไกลนะฮะประมาณนี้ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเกมนี้นะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ